ครับเด็กๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณครูก็ส่งไฟ เดี๋ยวไม่ดี อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวรู้จักกันหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็นอกจากรู้จักลุงมืดรู้จักคุณครูเดี๋ยวลุงมืดแนะนำให้รู้จักทีมเนาะแล้วก็ได้รู้จักความเป็นมาของไทยเบิ้งโคกสลุง ในเบื้องต้นก่อนแล้วเราถึงจะไปเรียนรู้กันนะครับ ก็ที่นี่นะครับตรงที่เด็กๆอยู่เนี่ย ครูเปิดห้าอันเลยสองแถวล่างบน ในในกลางในกลางกับข้างบน นะครับก็ ที่นี่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยเบิ้งนะครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยเบิ้งเนี่ยตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยเรียกว่าเรือนฝากคอนะครับหลังโน้นเนาะหลังไอ้ตรงที่หลังคาแหลมๆกว่าเขา เป็นบ้านทรงไทย อันนี้เดี๋ยวเราก็ไป เดี๋ยวมันอยู่ที่เนี่ยเราก็จะได้รู้จักประมาณนึงเนาะถ้าเราอยากเด็กๆอยากรู้อะไรตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวถามถามลุงมืดถามคุณครูก็ได้นะครับ ก็ ลุงมืดเนี่ยชื่อจริงชื่อประทีป นามสกุลหน่อสลุงนะครับเป็นคนที่ คอยช่วยประสานงานคอยดูแลคอยทำงานเรื่องวัฒนธรรมเชื่อมโยงกับคนที่โคกสลุงกับคนข้างนอก เนาะทำมาทำมาถึงตอนนี้ยี่สิบหกปี แล้วก็ ที่งานที่เราทำที่นี่เป็นงานจิตอาสาเนาะเพราะฉะนั้นไม่มีเงินเดือน นะครับที่นี่เป็นงานเป็นที่ที่ชุมชนเนี่ยช่วยกันสร้างขึ้นมา ช่วยกันทำเนาะทีละเล็กทีละน้อยก็มีหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยมาสนับสนุนงบประมาณในการที่มาก่อสร้างอาคารทำโน่นทำนี่จนเห็นเป็นทุกวันนี้นะครับใช้เวลาถึงตอนนี้ทั้งหมดในยี่สิบหกปี ลุงมืดก็ไม่มีเงินเดือนคุณครูก็ไม่มีเงินเดือนคุณครูก็มีเฉพาะเงินเดือนที่เป็นครูตอนนี้ครูก็เกษียณแล้วนะครับก็มาช่วยงานที่นี่ แต่ว่าคุณครูเนี่ยทำงานมามากกว่าลุงมืดอีกเพราะฉะนั้นไม่น้อยกว่าสามสิบปีที่ทำงานเรื่องวัฒนธรรมนะครับ ก็อันนี้อันนี้ลุงมืดเนาะซึ่งประทีปหมอสลุงนะครับเป็นคนคอยประสานงานหลักอยู่ที่นี่ คนนี้นะครับคนนี้คุณครูสุรชัยเสือสูงเนิน เป็นคุณครูสอนศิลปะอยู่ที่โรงเรียนวัดโคกสลุงเนี่ยอยู่ตรงข้ามแต่ว่าคุณครูเกษียณมาแล้วหนึ่งปีนะครับตอนนี้ก็มาทำงานที่นี่ เนาะ ครูแล้วก็ลุงมืดเนี่ยเป็นคนโคกสลุงนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลุงมืดบอกกำหนดการว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างเนาะ ตอนเช้านะครับตอนเช้าเดี๋ยวเราจะเรียนรู้เรื่องราวของ ไทยเบิ้งโคกสลุงผ่านเป็นแอนิเมชันนะครับอันนี้ก็แอนิเมชันก็เป็นคุณครูกับลูกชายลูกชายเนาะทำนะครับลูกชายครูมาทำให้นะครับตอนนี้เราเรื่องราวของที่นี่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวให้คุณครูได้สรุปเนาะว่าอัตลักษณ์เด่นของที่นี่เป็นยังไงนะครับมีประมาณสามเรื่องนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะมาสรุปให้ฟังว่ามีภูมิปัญญาที่โดดเด่นเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ภูมิปัญญาห้าฐานเรียนรู้ ตอนเช้าพอเสร็จจากข้างบนลงไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆของเรานะครับ ของเราเดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มย่อยนะครับทั้งหมดกลุ่มละ ยี่สิบเก้าคน ยี่สิบเก้าเนี่ยเดี๋ยวกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองไปด้วยกันแล้วก็กลุ่มสามกลุ่มสี่ไปด้วยกันนะครับฐานแรกที่เราจะไปเรียนเป็นภูมิปัญญาเรื่องการย้อมสีธรรมชาตินะครับเป็นย้อมเป็นย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ อันนี้พอย้อมเสร็จเด็กๆก็จะได้ผ้าเป็นประมาณผ้าเช็ดหน้าคนละหนึ่งผืน เพราะฉะนั้นลวดลายที่เราอยากได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวมีพี่ๆเดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวคุณมืดไปไปแนะนำวิธีการว่าเราจะมีวิธีการมัดยังไงส่วนลวดลายที่จะได้แล้วแต่เราจะ จินตนาการเอาเองเนาะ วันนี้เราจะย้อมจะย้อมผ้าด้วยเปลือกมะพร้าวน้ำหอม นะครับ อ่าเราเห็นเปลือกมะพร้าวเรากินเนื้อกับน้ำมันใช่ไหมมะพร้าวอ่อนวันนี้เราจะเปลือกมาย้อมแล้วก็มันจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาตินะครับของเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งเดียวในโลกเพราะมันเป็นงานทำมือเป็นงานคราฟต์นะครับเพราะฉะนั้นงานพวกนี้อยู่ที่เราจะ create มันออกมาว่าอยากให้หน้าตามันเป็นยังไง อ่ะอันนี้ฐานเรียนรู้ที่หนึ่งเนาะ ฐานเรียนรู้ที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะใช้เวลามากกว่าฐานอื่นเนาะแต่ว่าอันนี้เราจะพอไปย้อมเสร็จเดี๋ยวจะมีราวเอาไปให้เราตาก ตากเสร็จแต่นี่ก็ปล่อยไปได้เลยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะครับพอไปย้อมผ้าเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ ภูมิปัญญาอีกสี่ภูมิปัญญานะครับ ก็ ภูมิปัญญาที่หนึ่งเราจะเรียนรู้เรื่องของการตัดกระดาษเป็นพวงมโหตร ไหนใครเคยรู้จักพวงมโหตรบ้างมีไหม มีไหมลูก อ่าไม่มีเนาะเราอาจจะเคยเห็นแต่อาจจะไม่รู้จักก็ได้เนาะ พวงมโหตรเนี่ยจะเป็นภาคกลางหรือทั่วไปเรียกพวงมโหตรนะครับถ้าเป็นทางทางภาคเหนือเรียกว่าตุงไส้หมู ถ้าเป็นสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีเรียกว่าเต่ารังนะครับเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะเราก็จะรู้ว่า พวงมโหตรเนี่ยสมัยก่อนก็คือต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของความดีงามนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวครูภูมิปัญญาที่อยู่ในฐานก็จะเป็นคนบอกเรานะครับ ฐานพวงฐานพวงมโหตรนี่จะอยู่บนห้องนี้นะครับ อ่าฐานที่สองที่จะเป็นภูมิปัญญาที่เราจะไปเรียนรู้นะครับก็เป็นฐานเรียนรู้เรื่องของขนมเบื้อง พื้นบ้านของที่นี่เนาะขนมเบื้องไทยเบื้องสมัยก่อนเขาเรียกว่าขนมคนจน นะเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปลงไปทำที่โน่นคุณครูจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น ฐานที่สามก็ยังเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินอยู่นะครับ ฐานที่สามจะเป็นตำพริกตะเกลือ ตำพริกตะเกลือเนาะพริกตะเกลือเนี่ยเป็นอาหารที่เป็น signature ของที่นี่เป็นอาหารคู่กายของคนไทยเบิ้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วย เมื่อวานในห้องประชุมตรงนี้เมื่อวานก็มีการประชุมเรื่องของอาหารปลอดภัย เมื่อวานนี้ทางสถานีอนามัยโคกสลุงเนี่ย เขาก็ไป ไปพัฒนาสูตรพริกตะเกลือเพื่อจะดูแลสุขภาพของคนที่ป่วยเป็นความดันเบาหวาน เขาเรียกว่าที่หมอเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่